คุณแม่คะ หนูได้ยินเรื่องที่รินเขาพูดกับพี่เจค่ะ
หืม
เขายุยงพี่เจให้เกียรติแม่ค่ะ
ฮะ
มาแล้วค่ะคุณแม่ ต้มเห็ดเผาะค่ะ อันนี้เจี๊ยบไปซื้อมาจากตลาดเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยหนูเจี๊ยบ
เจ้าดังเลยนะคะคุณแม่เจ้านี้เนี่ยคนต่อแถวเต็มเลยค่ะหนูไปต่อแถวตั้งแต่7 โมงเพื่อซื้อให้คุณแม่เลยนะคะเนี่ย
โอ้โห7 โมงเช้าเลยเหรอ
ว่าแต่พี่เจอยู่ไหนล่ะคะ
โน่นเป็นนายห้องอยู่โน่นน่ะแต่เดี๋ยวจัดโต๊ะเสร็จแล้วค่อยเรียกเจออกมาก็ได้ เว้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
งั้นหนูไปตักข้าวนะคะคุณแม่
จ้า
คุณป้าค่ะ หนูเอามะม่วงมาฝากค่ะจากสวนหนูเลยนะคะ
โอ้โห นี่ก็น่ากินเหมือนกันเลยเนาะ เอ้าไหนไหนลินก็มาแล้วมามามานั่งกินข้าวด้วยกันเลยมา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณป้าหนูหิวอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวนั่งกินด้วยกันเลยนะ ไปไปไปตักข้าวตักข้าวตักข้าว
มะม่วง จะสู้ของคาวฉันได้ยังไง ของคาวก็ต้องอิ่มกว่าอยู่แล้วสิ
กินข้าวก็ต้องกินหวานสิจ๊ะ
อะไรกันเนี่ยแม่ แล้วเข้ามากันทำไมอ่ะ
ก็พอดีหนูเจี๊ยบอ่ะเขาเอากับข้าวมาฝากเราเยอะแยะเลยลูกเห็นบอกว่าเจ้าดังด้วยนะ แล้วลินน่ะเขาก็เอาผลไม้มาฝากด้วยแม่ก็เลยชวนกินข้าวด้วยกันหมดเลยสนุกดีนะเจเราไม่ได้กินข้าวกันเยอะๆนานแล้ว
โอเค
นะนะ
งั้นกินกันเลยนะครับ
ครับครับครับ
คุณป้าค่ะไข่พะโล้ค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะผัดเห็ดเผาะนะคะ
ขอบใจขอบใจทั้งคู่เลยนะขอบใจมากเลย
ซื้อมาแค่มะม่วง ก็เสิร์ฟแค่มะม่วงสิ จะมาเสิร์ฟของคาวทำไมฉันเป็นคนซื้อมา มาแย่งหน้าที่กันทำไมก็ไม่รู้
แต่มะม่วงมันเป็นของหวานจะให้กินตอนนี้หรือไง
ฉันจะเอาก่อนของฉันอะ นี่ค่ะคุณแม่กินเยอะๆนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะเอาที่มันมีเนื้อเยอะๆดีกว่า นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบใจจ้า
คุณป้าคะหนูว่าอันนี้ดีกว่าไม่มีกระดูกด้วยค่ะ
นี่ก็ฉันตักให้เราจะตักซ้ำกันทำไม มีเมนูอีกตั้งเยอะทำไมไม่ตักเอามะม่วงมาไม่ใช่เหรอก็เสิร์ฟมะม่วงมาสิ
แล้วทำไมล่ะ ฉันอยากตักให้คุณป้าบ้าง คุณป้าจะได้กินของฉัน
โอ้ยพอได้แล้วน่ะ เสียงดังโวยวายอยู่นั่นแหละรำคาญ แม่ลูกเขาจะกินข้าวกันเนี่ยมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
พี่เจ แต่หนูอุตส่าห์ซื้อกับข้าวมาให้พี่เยอะแยะเลยนะกะว่าจะมานั่งกินด้วยกันน่ะทำไมพี่ไล่หนูแบบนี้ล่ะถ้าจะไล่ก็ไล่แค่นั้นเนี่ยออกไปสิมาไล่หนูทำไม
เอ๊ะ เธอ ก็พี่เจเขาไล่เธอแล้วอะเธอก็กลับไปสิ พี่เจค่ะ วันนี้ลินเอามะม่วงมาให้ค่ะหวานๆเลยนะคะ
เธอด้วยลินกลับไปทั้งคู่เลย
เจ ทำไมพูดอย่างเงี้ยลูกเสียมารยาทน้องเขาอุตส่าห์เอากับข้าวเอาผลไม้มาให้เรากิน ทำไมทำอย่างนี้
โหแม่ก็คนมารำคาญอ่ะถ้างั้นแม่ก็กินไปเลยเดี๋ยวเจไปเล่นเกมในห้องก็ได้
เจ เจ
พี่เจ
พี่เจมากินมะม่วงของลินก่อน
มะม่วง
มามาลูกงั้นเจเขาไม่กินเรากินกันเลยลูกไปนั่งนั่งกิน
อยากกินมะม่วงอยากทำคนแถวนี้ลูก
เจี๊ยบ
เอามาสิคะ
เจี๊ยบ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 ลินลิน
แม่คะเป็นเพราะว่าลินเขาเข้ามาพี่เจเลยเข้าไปในห้องอ่ะ
เจี๊ยบ กินข้าวเถอะกินข้าวเถอะลูกกินข้าวแม่หิวแล้วกินข้าวนะกินข้าวแม่หิวแล้วลูกไปกินเลยกินเลย
คุณแม่คะ เจี๊ยบซื้อคอร์สทำสปาตัวให้คุณแม่นะคะ
จริงเหรอโหยไม่น่าลำบากเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ คุณแม่น่ะก็เหมือนแม่แท้ๆของเจี๊ยบ
อื
ถ้าคุณแม่อยากได้อะไรหรือต้องการอะไรแค่บอกเจี๊ยบนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะหามาให้หมดเลย
ม
หรือว่าถ้าคุณแม่อยากไปไหนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยบอกเจี๊ยบนะคะ
อืมทำไมหนูดีกับแม่จังเลยอ่ะแม่เกรงใจมากเลยนะลูกเนี่ยแม่เคยใฝ่ฝันว่าอยากมีลูกสาวนะ คงจะเหมือนหนูเจี๊ยบเนี่ยละจ้ะ <laughs> ขอบใจมากนะลูก
คุณแม่ก็คิดว่าเจี๊ยบเป็นลูกสาวก็ได้นี่คะ
โอ้ยจ้าขอบใจนะจ้าลูก
งั้นเราไปทำสปากันเลยไหมคะ เดี๋ยวจะสายเอา
อ่ะไปเลยก็ได้ไปไปไป
คุณป้าคะลินซื้อขนมมาฝากค่ะ คุณป้าคะ
มีอะไรอ่ะ แม่ไม่อยู่อ่ะ
แล้วคุณป้าไปไหนเหรอคะพอดีลินซื้อขนมเจ้าดังมาให้อ่ะค่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่ไปไหนไม่รู้ ค่อยมาวันหลังแล้วกันเนาะ
งั้นเดี๋ยวลินฝากขนมไว้ให้คุณป้าด้วยนะคะ
โอเค เฮ้ยลิ้น ลิ้น ลิ้นเป็นอะไร ลิ้นไปนั่งก่อนไป เฮ้ยลิ้นไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน ค่อยๆนะค่อยๆแป๊บ โอเคไหม
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ร้านเสื้อผ้าร้านนี้เนี่ยสวยทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ชอบมากเลยถูกใจมากเลย
ชอบใช่ไหมคะ พี่เจ รินทำอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะเจี๊ยบ ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เขาแค่เป็นลมเองอ่ะ
เป็นลมเหรอ คุณแม่คะถ้าเราไม่เข้ามาเห็นก่อนเนี่ย ป่านนี้คุณแม่คงได้สะใภ้ใจแตกมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเจี๊ยบก็ฉันเป็นลมพี่เจก็เลยมาช่วยฉันไว้แล้วฉันก็เอาขนมเนี่ยมาให้คุณป้าแต่คุณป้าไม่อยู่แล้วฉันไม่ได้มีนิสัยใจแตกแบบที่เธอพูดด้วย
แกล้งเป็นลมสิไม่ว่ามีแรงเถียงขึ้นมาเลยนะแกอะ แหมคิดจะจับผู้ชายของฉันแบบนี้เหรอหน้าไม่อาย คุณแม่คะคุณแม่อยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นลูกสะใภ้จริงๆเหรอคะ คงจะอายไปถึงทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณป้าหนูแค่เอาขนมมาให้คุณป้าค่ะแต่คุณป้าไม่อยู่แล้วหนูก็ไม่ได้คิดจะมาอ่อยพี่เจด้วยค่ะ
ไม่ต้องมาพูดฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็น ถ้าฉันกลับมาไม่ทันฉันคงได้ลูกสะใภ้แบบเธอไปแล้ว อย่าคิดว่าจะหาวิธีนี้มาเป็นลูกสะใภ้ฉันนะ ถ้าหายดีแล้ว ก็กลับบ้านไปได้แล้ว
กลับบ้านไปด้วยละถ้าหายดีแล้วอ่ะไม่ได้มาอ่อยเหรอดูแต่งเนื้อแต่งตัวซะสิโชว์เนื้อโชว์หนัง น่าเกลียด
พี่เจ ลินไม่ได้แกล้งนะคะลินเป็นลมจริงๆ
อืมผมเห็นละ
งั้นเดี๋ยวลินขอตัวกลับก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยลิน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  เอางี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวหายแล้วค่อยกลับอยู่นี้ก่อนนะ โอเคไหม
ค่ะ
ร้ายนักหน้าหนังริน
หนูเจี๊ยบเป็นอะไรหรือเปล่าลูกทำไมวันนี้หน้าดูเครียดๆจังเลยอ่ะลูก
คุณแม่คะ หนูได้ยินเรื่องที่รินเขาพูดกับพี่เจค่ะ
หืม
เขายุยงพี่เจให้เกียรติแม่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ เขาพูดปลุกปั่นพี่เจบอกว่าให้เกลียดแม่แล้วก็ทำเหมือนกับว่าแม่ไปบังคับพี่เจอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยุยงให้พี่เจหนีออกจากบ้านไปกับรินค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูได้ยินหนูยังตกใจเลย แล้วพี่เจก็เหมือนจะคล้อยตามด้วยนะคะ
หนูเจี๊ยบ แม่ยอมไม่ได้ละ แม่ต้องไปถามลินให้รู้เรื่องไม่ได้ละ
คุณแม่คะใจเย็นๆก่อนนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ละแม่ต้องไปถามให้รู้เรื่อง
คุณแม่คะใจเย็นๆก่อนค่ะ คุณแม่คะ
ลิน
คะปะ
คุณแม่คะใจเย็นๆนะคะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
ใช่ค่ะ
เธอคิดได้ยังไงฮะมายุยงให้ลูกเขาเกลียดแม่ แล้วเธอคิดเหรอว่าลูกชายฉันน่ะจะคล้อยตามเธอ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย ฉันคงไม่เอามาเป็นสะใภ้หรอกอย่าหวังเลย ยังไงลูกชายฉันมันก็รักฉันอยู่แล้ว อ๋อและต่อไปนี้นะ ไม่ต้องไปเหยียบที่บ้านฉันอีกนะ
ไม่ต้องมาหาพี่เจอีกนะ
คุณป้าคะหนูงงไปหมดแล้วค่ะหนูไม่ได้พูดอะไรเลยคุณป้า คุณป้า
เฮ้ย ข้างนอกนี่มันร้อน แกตกใจอะไร
อ๋อ เปล่าเปล่าครับแม่ไม่มีอะไร เออแม่ ช่วงนี้ลินเขาไปไหนอ่ะผมไม่เห็นลินเลย
แกถามถึงมันทำไมพักนี้แกถามถึงมันบ่อยนะ มันไม่มาแล้วบ้านเราอ่ะ โอ้ถามอะไรไม่เข้าเรื่อง
พี่เจคะ เอาน้ำไหมคะ
อ๋อไม่เอาอ่ะ
พี่เจคะโรตีกรอบไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ
พี่เจคะมะม่วงไหมคะ
ก็บอกว่าไม่เอาไงพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยจุกจิกอยู่นั่นแหละ แล้ววันนี้กลับบ้านเลยนะไม่ต้องมายุ่ง น่ารำคาญ
พี่เจ พี่เจ
ตัดสาย ไปไหนเนี่ยลิน ฮัลโหลลิน
พี่มีอะไรอ่ะ
ลินเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะช่วงนี้ไม่มาบ้านพี่เลย
ก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไร
ตอนนี้ลินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอก
พี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปรับลินนะ
อืพี่จะคุยอะไรอ่ะ
เอาหน้าเอาเป็นว่าพี่ อยากคุยด้วยอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แม่คะเสื้อที่หนูซื้อให้พี่เจพี่เจใส่บ้างไหมคะ
อืม โอ้ยแม่เห็นแขวนอยู่ในตู้เนี่ยเห็นมันจะใส่สักทีแม่ก็ว่าสวยดีนะ อืม
สงสัยยัง
อ้าว เจ
อ้าว
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า
ไป
เจ นี่มันอะไรกันน่ะทำไมแกมากับลินน่ะ
ใช่ค่ะมาด้วยกันได้ยังไงเนี่ยแล้วใครแก่เข้าบ้านมาบอกแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องเข้ามา
คือ ผมมีเรื่องจะบอกอะครับแม่
อืม
ผมกับลิน เราสองคนตอนนี้ คบกันได้2 เดือนแล้วครับ
ฮะแกว่าไงนะ
ฮะไปคบกันได้ยังไง คุณแม่คะ รินต้องไปทำเรื่องอะไรอีกแน่ๆเลยค่ะอย่างเช่นไปอ่อยพี่เจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้พี่เจหลงรักค่ะแม่ นิสัยไม่ดีแล้วค่ะแม่
แม่ครับ เจว่าความรักเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ ถึงแม่จะบังคับให้เจชอบใคร เจก็คงไม่ชอบหรอกครับ เพราะว่าคู่ชีวิตเจอะเจอยากเลือกเองมากกว่าครับแม่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลินเขาก็เป็นคนดีมากด้วย แม่ครับ เจขอร้องอ่ะ เจรับรองว่า แม่จะไม่ผิดหวังในตัวลิน
อืม อันที่จริงแล้วอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของแกนะไอ้เรื่องชีวิตคู่เนี่ย ปลูกเรือนมันก็คงต้องตามใจผู้อยู่แหละ แม่ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งมากหรอก เอาเป็นว่าแล้วแต่ใจแกแล้วกันเจ แม่ไม่ห้ามละ ถ้าแกคิดว่าลินมันเป็นคนดี แม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยแล้วกัน นะ
คุณแม่คะทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไหนคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะให้พี่เจคบกับหนูไงคะแล้วนี่อะไรนางลินเนี่ยคุณแม่ก็เห็นอยู่นี่ว่า มันจะอะไรกันเนี่ยวันนั้นคุณแม่ยังพูดอยู่เลย
หยุดได้แล้วเจี๊ยบ ตอนนี้เธอคือส่วนเกินของบ้านนี้แล้วนะออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว อ๋อ ฉันรู้วีรกรรมของเธอทุกอย่างแล้วนะ
โอ๊ย
เสียเวลาที่สุดเลยอุตส่าห์ซื้อของให้ซื้อเสื้อผ้าให้ซื้อทุกอย่างให้ไม่พอใจหรือไงแล้วแม่อีกคนหนึ่งอุตส่าห์ซื้อคอร์สทำความงามให้เป็นปีไม่พอใจเหรอคะหนูอยากได้มากกว่านั้น โง่หรือเปล่าเนี่ยจะได้ลูกสะใภ้ดีทั้งคนน่ะกับเลือกอะไรก็ไม่รู้อีชาวสวน คนรวยๆมีไม่เอา โง่โง่กันทั้งบ้านเลย
นี่ ธาตุแท้ออกมาแล้วเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันเลยออกไปเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องกลับมา ออกไป ของแกที่อยู่ในบ้านฉันนะเอาออกไปด้วยฉันไม่ได้อยากได้ น้อยแน่นึกว่าจะเป็นคนดี ตายแล้วฉันหลงอยู่กับอะไรมาเนี่ยออกไปเลย
ได้ฉันออกไปก็ได้ ไม่อยากอยู่ด้วยเหรอครอบครัวโง่ๆแบบนี้เนี่ยเสียเวลา
ลินฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันเข้าใจเธอผิดน่ะ เอาเป็นว่า ต่อไปเนี้ย ก็คบกันอย่างเปิดเผย นะ ค่อยๆสร้างครอบครัวกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า
ต้องแม่สิ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
<laughs> แม่สิเนาะใช่ใช่ใช่โอ้ยแม่น่ะตาถั่วมาตั้งนาน <laughs> เออโอเคดีดีกันนะเจนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับครับครับไปเออ <sighs> เกือบได้นางงูพิษมาเป็นลูกสะใภ้แล้วสิเนี่ยเรา เฮ้ยสะใภ้ตามใจแม่